I'm walking alone the streets.
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรายการ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสุดยอดแห่งความหรูหราของยานยนต์ พบกับจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ที่ไม่เคยยอมแพ้ลองจินตนาการถึงยานยนต์ ที่ผสมผสานงานฝีมือระดับพรีเมียมของ BMW เข้ากับความสามารถในการไปได้ทุกแห่งของรถบรรทุกที่แข็งแกร่ง และความสะดวกสบายอันโออาของรถบ้านระดับไฮเอนด์วันนี้เราไม่ได้แค่ฝัน แต่เรากำลังสำรวจความเป็นไปได้อันน่าตื่นเต้นของรถบ้านบรรทุกของ BMW รุ่นปี 2026 นี้อาจเป็นการแสดงออกถึงการเดินทางทางบกที่หรูหราที่สุด หรือไม่มาดูกันดีกว่า BMW เป็นชื่อที่มีความหมายเหมือนกันกับคำว่าสมรรถนะนวัตกรรม และการออกแบบที่โดดเด่นมาอย่างยาวนาน ตอนนี้เรามาขยาย DNA ดังกล่าวให้กลายเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าปัจจุบัน BMW จะไม่มีรถบรรทุกหรือรถบ้านในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของตน แต่เราก็สามารถจินตนาการได้ว่าหลักการออกแบบของพวกเขา ซึ่งเน้นที่เส้นสายที่ไดนามิก ประสบการณ์ที่เน้นผู้ขับขี่ และวัสดุระดับพรีเมียม จะสามารถแปลงโฉมเป็นยานยนต์ ที่สามารถพิชิตทั้งทางหลวงลาดยางและภูมิประเทศที่ท้าทาย ได้ขณะเดียวกันก็มอบความสะดวกสบายที่ไม่มีใครเทียบได้ลองจินตนาการถึงแชสซีรถบรรทุกที่แข็งแกร่งอาจมีโครงที่ดัดแปลงและเสริมความแข็งแกร่งเป็นฐานรากลองจินตนาการถึงภาษาการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่แกะสลักลงบนฐานรากที่แข็งแกร่งนี้เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับการตกแต่งภายในที่นิยามคำว่า 5. ลุยป่า ใหม่ลองนึกภาพห้องโดยสารของคนขับที่ผสมผสานกับรูปแบบที่คุ้นเคยของ BMW จอแสดงผลข้อมูลความบันเทิงโค้งมนที่ผสาน รวมการควบคุมรถ และระบบนำทางเบาะหนังคุณภาพพรีเมียม และวัสดุตกแต่ง ที่ประดิษฐ์อย่างพิถีพิถันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ซึ่งอาจรวมถึงองค์ประกอบจากธรรมชาติ เช่นไม้ หรือหินด้วยซ้ำ ภายใต้ผิวหนังรถบ้านบรรทุกของ BMW สมมติคันนี้จะต้องส่งมอบทั้งความประณีตบนท้องถนน และความสามารถในการขับขี่แบบ offroad อย่างจริงจังในฐานะของ BMW รถบ้านคันนี้จะอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแสดงภาพไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่กำลังเพลิดเพลินกับรถบ้านบรรทุกของ BMW สมมติในสภาพแวดล้อมที่หรูหราและผจญภัยทับข้อความ มาด้วยช่วงราคาโดยประมาณ แนวคิด รถยนต์ดังกล่าวจะเหมาะกับตลาดที่ใด และอาจมีค่าใช้จ่ายเท่าใด เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งระดับพรีเมียมของ BMW และความซับซ้อนของการแปลงรถบ้านเป็นรถบรรทุกแล้วรถบ้านรุ่นนี้ จึงถือเป็นรถบ้านระดับไฮเอนด์อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่ารถบ้านบรรทุกของ BMW รุ่นปี 2026 จะยังคงอยู่ในจินตนาการแต่ก็ถือเป็นการทดลองทางความคิดที่น่าตื่นเต้น รถบ้านรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และวิศวกรรมอันเลื่องชื่อของ BMW กับความสามารถอันทนทานที่จำเป็นในการสำรวจภูมิประเทศที่หลากหลาย และน่าทึ่งในปากีสถานและที่อื่นๆ คุณรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็น BMW บุกเบิกในพื้นที่นี้หรือไม่แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรายการ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสุดยอดแห่งความหรูหราของยานยนต์ พบกับจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ที่ไม่เคยยอมแพ้ลองจินตนาการถึงยานยนต์ ที่ผสมผสานงานฝีมือระดับพรีเมียมของ BMW เข้ากับความสามารถในการไปได้ทุกแห่งของรถบรรทุกที่แข็งแกร่ง และความสะดวกสบายอันโออาของรถบ้านระดับไฮเอนด์วันนี้เราไม่ได้แค่ฝัน แต่เรากำลังสำรวจความเป็นไปได้อันน่าตื่นเต้นของรถบ้านบรรทุกของ BMW รุ่นปี 2026 นี้อาจเป็นการแสดงออกถึงการเดินทางทางบกที่หรูหราที่สุด หรือไม่มาดูกันดีกว่า BMW เป็นชื่อที่มีความหมายเหมือนกันกับคำว่าสมรรถนะนวัตกรรม และการออกแบบที่โดดเด่นมาอย่างยาวนาน ตอนนี้เรามาขยาย DNA ดังกล่าวให้กลายเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าปัจจุบัน BMW จะไม่มีรถบรรทุกหรือรถบ้านในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของตน แต่เราก็สามารถจินตนาการได้ว่าหลักการออกแบบของพวกเขา ซึ่งเน้นที่เส้นสายที่ไดนามิก ประสบการณ์ที่เน้นผู้ขับขี่ และวัสดุระดับพรีเมียม จะสามารถแปลงโฉมเป็นยานยนต์ ที่สามารถพิชิตทั้งทางหลวงลาดยางและภูมิประเทศที่ท้าทาย ได้ขณะเดียวกันก็มอบความสะดวกสบายที่ไม่มีใครเทียบได้ลองจินตนาการถึงแชสซีรถบรรทุกที่แข็งแกร่งอาจมีโครงที่ ดัดแปลงและเสริมความแข็งแกร่งเป็นฐานรากลองจินตนาการถึงภาษาการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่แกะสลักลงบนฐานรากที่แข็งแกร่งนี้เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับการตกแต่งภายในที่นิยามคำว่า